กลับมาแล้ว ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมซึ่งกับอยู่เกม Anime Vanguards ในซีรีส์กากไปเทพ อี พี ที่ห้าแล้ว โอเค ซึ่ง อี พี เนี้ยผมจะมา อีโว เจ้ากิลกัมเมช และตัวอื่นๆในกระเป๋าที่จำเป็นด้วย เรียกว่า อี พี นี้เป็นการ ความเก่งให้กับทีมของเรา อ่า เออ กว่าจะหาคำถูก ก็อันดับแรกกิลกัมเมชต้องอีโวก่อนอยู่แล้วครับ เพราะว่าไอ้นี่เนาะ มันเก่งอ่ะ อาจจะได้ใช้ แต่ผมเนี่ยมองว่ากิลกาเมสเนี่ยต่อให้อีโวมาก็ได้คอนเทนต์ครับ ไม่น่าได้ใช้จริงสักเท่าไหร่ เพราะผมมี plan จะหาเซเบอร์ในอนาคต ซึ่งเซเบอร์เนี่ยเก่งกว่ากิลกาเมสนะ ผมมองว่าอย่างนั้น เพราะเซเบอร์มันทุกตัวกด skill ได้หมด แต่กิลเนี่ยกดได้แค่ตัวเดียว เป็น global cooldown เนาะ อีกอย่างเซเบอร์คือมันไอ้นี่ง่ายกว่า มันเล่นง่ายกว่า มันถูก อืม ขาดนิดเดียวเองอะ แต่ที่ขาดเยอะตัวนี้น่าจะเป็นคิวเนาะ เดี๋ยวนายต้องไปเก็บคิวแล้วก็หาเพิ่มนิดหน่อย จริงๆมีหลายตัวละครมากที่ผมอยากได้เลยเนาะ จริงๆจะมีเซเบอร์ที่ผมอยากได้ที่ผมพูดไปแล้ว กับอีกอันนึงคือแลนเซอร์ ตัวจากเฟสคือเก่งหลายตัวเลยอะโดยเฉพาะแลนเซอร์ผมมองว่าเออน่าเป็นตัวเกมที่ใช้แทนเบจิต้าได้ดี เพราะมันตีหลายฮิต แถม damage ก็แรง ตีเร็วด้วย วงอาจจะแคบนิดหน่อย แต่มันตีไอ้นี่หลายฮิตเนาะ ทดแทนกันได้ หมดทอง จนทองมากเลยช่วงเนี้ย มันใช้ไม่พออะ ครับ เยอะใช่ โอเค เดี๋ยวต้องไอ้นี่ละ รีบหาตัวตัง buff golden ละทั้งสองตัวเลย เพราะว่ามันจำเป็นมากๆ ผมอยากได้อีกอันนึงอะ อะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ ไอตัวละครที่มันสามารถ ตีติด stun ได้อะ ไอตัวจากอะไรบีชปะเออ เพื่อนบอกว่ามันตีติด stun ได้ ผมก็อยากหาอยู่ เพราะว่าตัวไอตีติด stun เนี่ยค่อนข้าง meta ครับ กับอีกอันนึงคือแช่แข็ง ซึ่งแช่แข็งผมไม่รู้มีตัวไหนบ้างอะที่แน่ๆคือมีไอควีนจากหอคอย โอ้ สวย โลเดียว golden ตรงนี้ดิเพื่อน ซื้อดาว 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 จำเป็นมากนะดาวพวกเนี้ย เออ แต่เปลืองตังค์ชีพหายเลย ตอนนี้นะผมก็ไปทำการเก็บคิวกิลกาเมสมาแล้ว น่าจะครบแล้วนะ ใช่ไหม ไม่อยากไปเก็บอีกรอบนะ โอเค ห้าพันกว่า โอเคครับ อีโว นี่โคตรเท่ ปัจจุบันอย่างกิลกาเมสยังหาได้อยู่ตอนที่ลงคลิป อัปเดตน่าจะหาไม่ได้แล้ว เขาบอกกัน เพราะฉะนั้นรีบมาหานะ อืม ก็ยากพอสมควรอะ แต่จริงๆเนี่ยผมควรจะทำ stat ให้มันก่อนเนาะ มันเป็นแค่ A อะ เออ อย่างอีกสักรอบนึง ดูดิ อาจจะมี S สัก stat อืม ไอ้เหี้ย A เหมือนเดิม โอเค ผมได้ reroll เพิ่มมานิดหน่อย ก็สมดุลต้องเหมือนเดิมครับ เผื่อ golden อีกสัก roll หวังอะไรเนี่ย เอ้า ไอ้เหี้ยได้จริง และแม่งได้จริง roll เดียว golden ทั้งสองตัว thank you แต่ speed นี่หมดเยอะเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ roll เดียวเลย คุ้ม บอกเลย ผมรักแวนการ์ดตรงนี้แหละ buff ตังค์แม่งหาง่ายง่าย ไม่เหมือนอีกเกมหนึ่งโอ้โห ตัว buff ตังค์แม่ง buff ทอง ส่วนกิลกาเมสเนี่ยผมได้บิชมาก็โอเคแล้วแหละ เน้นตีเร็ว แต่ในอนาคตผมน่าจะเปลี่ยน เดี๋ยวได้ buff ลุงสักอันหนึ่งให้มันอะ Cosmetic คือ cosmetic มึงจะเท่มากเลยถ้ามึงไม่ยืนกอดอก อยากให้ cosmetic แม่งแบบยืนถือแบบอาวุธมันอะเออน่าจะเท่ดีไอหอกที่มันใช้ปล่อยลำแสงอะอันนั้นอะ ผมก็ไม่ได้ดูเฟสเนาะไม่รู้ชื่อไม่รู้ชื่ออาวุธแต่เห็นในออสตามมี ก็เลยแบบเออน่าจะมีแหละ โอเค จริงๆอยากจะอีโวหลายตัวนะ ซาสึเกะก็อยากอีโวเหมือนกันเพราะตัวตี stun ใช่ไหมล่ะ ตัวโจโซก็อยากอีโวเหมือนกันตีตัดเลือด แล้วก็มีพวกแบบตัวพาร์ทที่ลบสถานะบอสได้ก็อยากอีโวเหมือนกันแล้วก็รวมถึงเจ้าน้องไอ้นี่ด้วยริน แต่ อี พี นี้คุ้มแล้วจริงๆอ่ะตัวตังมาสองตัวเลย อี พี เดียวโคตรเยอะโคตรคุ้ม แถมหมดน้อยด้วยสองโล โคตรดี โอเค จบสักที แวะพักจากการอีโวตัวละครมาลงหาปูสักหน่อย ผมมาเคลียร์อันนี้ทิ้งไว้เพราะว่าผมมีแผนว่าจะมานั่งหาปูใน อี พี หน้าใช่ คืออาจจะไม่อาจจะไม่มีแบบมานั่งหาเดี๋ยวทำให้ทุกคนดูหรอกเพราะว่าผมจะต้องไปนั่งแบบ เอ เอฟ เค กับเพื่อนนัดกันไว้แล้วว่าจะไป เอ เอฟ เค หาปูด้วยกัน ก็อาจจะไม่มีคลิปตอนได้ปูอาจจะโผล่มาคือได้ปูเลยผมก็เลยมาอ่าสอนตอนผมเล่นเอาไว้อ่าให้ดูตอนผมเล่นว่าเออผมเล่นคนเดียวก็ผ่านได้แหละแต่มันแค่ เอ เอฟ เค ไม่ได้ถ้ามีเพื่อนมาช่วยคนหนึ่งก็จะผ่าน ซึ่งก็นัดกันไว้แล้วว่าเออจะมา เอ เอฟ เค หาปูกัน นั่นแหละเพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ดี อี พี หน้าโผล่มาปุ๊บผมมีปูในกระเป๋าเลยก็จงรู้ว่าเออผมไป เอ เอฟ เค มา เดี๋ยวคุณบอกพี่ทำไมพี่เมียได้ดูคือมันได้ตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะเนาะไม่มีการันตี อีกอย่างคือผมไม่อยากอัดทิ้งไว้แล้วมานั่งแบบ อัดทุกตาเข้าใจไหมผมอาจจะเล่นแบบสักร้อยตาอาจจะได้ก็ได้ใครจะรู้ซึ่งร้อยตาก็นานเกินอ่ะเออพื้นที่ไม่พอสำหรับคลิป อีกอย่างเป็นการ เอ เอฟ เค เนาะผมอาจจะทิ้งไว้ตอนนอนอะไรพวกเนี้ยก็ตื่นเช้ามาก็ได้ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จงเข้าใจ ด้วยแล้วกันว่าเออผมก็ ไม่อยากจริงๆอยากจะให้เห็นทุกช็อตแหละแต่มันเป็นไปไม่ได้เนาะ บางช็อตผมก็ตัดทิ้งเยอะนะในคลิปกากไปเทพหลายๆช็อตเช่นเมื่อต้นคลิปผมจริงๆจริงๆต้นคลิปแบบผมไปลงประตูไอ้นี่กล่องของขวัญกับเพื่อนมาแต่ผมไม่ได้เอาลงเพราะว่าคลิปมันเป็นแนวตั้ง อ่ะ ตุ้มบอกพอ get ภาพไหมคลิปมันอัดมาผมตั้งค่าเป็นแนวนอนนะแต่พออัดมามันเป็นแนวตั้งงงเหมือนกันว่าทำไม ก็เลยแบบเอองั้นอย่าลงเลยดีกว่าเพราะว่ามัน ลำบากอ่ะเออดูแล้วปวดตาปวดตา โอบิโตะโมนาดก็ยังแบกผมได้อยู่นะท่านผู้ชม คือมันไม่ได้ damage มันคงไม่สูงเท่าแบบเออตัว meta โมนาดหรอก เพราะเพื่อนผมเนี่ยก็มีเคปาจิโมนาดตีกับสองแสนอ่ะเออ แต่ของผมคือตีหกหมื่นแต่ก็ไม่แย่ครับมันก็พอแบกได้อยู่ คือโอบิโตะมันเน้นเรื่องของการตีเร็วอ่ะมันเลยเคลียร์มอนได้ดีกว่าคิมปาจิคิมปาจิคือมันตีมอนช้าครับเพราะมันตีแล้วติด stun มันต้องอัพแบบขั้นไอเนี่ย skill ที่สามก่อนอ่ะที่มันแบบเอ่อติด stun แล้วมันคำรามได้อ่ะขั้นนั้นอ่ะมันจะเคลียร์มอนได้ดีแต่ขั้นก่อนหน้านั้นอ่ะมันเคลียร์มอนลำบากครับอืม เพื่อนผมอ่ะตอนที่มันมีคิมปาจิแต่มันหลุดมอนแต่ผมอ่ะมีโอบิโตะแต่ผมหลุดบอส พอสองคนมาเล่นด้วยกันเนี่ยมันก็เลยแบบเออผ่านชิวๆเลย จริงๆบอสมันมีสถานะอมตะมันเลยตีบอสไม่ตายครับถ้าบอสไม่มีอมตะผม เอ เอฟ เค คนเดียวได้เลยอ่ะ แต่มันมีไงประเด็นอ่ะอืมแต่มันทำไมก็ไม่รู้ลำบากใช่ไหมใจเย็นใจเย็นใจเย็นเขาเรียกว่า mechanic ใหม่ๆเออ อ้อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับตัวละครจูฮาบัตจูฮาบัตเนี่ยผมลงหาตลอดนะแต่แค่ไม่ได้อัดเอาไว้เพราะว่าถ้าอัดจูฮาบัตเนี่ย คือมันจะสับสน อี พี ได้ครับคือจูฮาบัตมันมาแบบเป็นเวลาเข้าใจไหม มันมาตอนนี้มันมาตอนนี้ซึ่งผมไม่สามารถเอาพวกมันเข้ามาแทรกในคลิปได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมจะหลงเวลาหลงวิดีโอผมจะเป็นคนที่อัดรวดเดียวไปเลยยาวไปเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงในชีวิตจริงเต็ม และจะมาตัดแบ่งแบ่งแบ่ง อี พี เอาซึ่งถ้ามีจูฮาบัตเนี่ยมันแบ่ง อี พี ยากครับก็เลยแบบเอองั้นไม่เอาลงดีกว่า แต่ผมลงเกือบทุกครั้งที่มีโอกาสเลยนะจูฮาบัตอ่ะอืม โอเคพูดถึงจูฮาบัตจูฮาบัตก็จะตายละเนี่ยมันมีมาตาครับมันตีไม่เข้าอ่ะ โคตรของโคตรอุปสรรคเลยแอมตะของมันเนี่ย ผมโอเคหมดครับ คือเคลียร์มอนอ่ะโอวิโตะมันเคลียร์มอนสบายอยู่แล้วเพราะมันตีเร็วแถมเป็นโมนาดด้วยก็ damage ปิดปิดมอนได้แต่บอสเนี่ย พอมีมาตามันปิดยากครับ อ่ะมาลุ้นกันว่าจะได้โปรไหม โอเค ไลบีเบล โอเคครับตอนนี้นะผมก็ได้ไป เอ เอฟ เค มานิดหน่อยเพื่อเอาดาวมา อีโวเจ้าน้องรินคือตอนนั้นนะผมเผื่อไว้ว่าเออถ้ามีน้องริน อีโวเนี่ยอาจจะสามารถ ฆ่าจูฮาบัตโดยไม่ต้องไอ้นี่ได้เล่นกับเพื่อนได้ โซโล่ได้แบบ เอ เอฟ เค อ่ะเออ แต่ก็นั่นแหละครับ อีโวมาก็คือมันได้ใช้เยอะแล้วแหละน้องอ่ะ แต่ก็แอบเสียดายตรงที่ อีโวมาสุดท้ายก็ไม่ได้ทำให้ผ่านจูฮาบัตได้อยู่ดี มันยากครับบอสมีมาตะ โอเค อย่าครับผิดอีกนะ ผมอะเคยครับผิดครั้งหนึ่ง อี พี แรกมั้งถ้าจะไม่ผิด อีโววิโตะอะผมครับสีผิดผิดไปสิบกว่าอันอะตอนนั้นอะแล้วก็ต้องนั่งฟาร์มใหม่ คือแทบร้องอะตอนนั้นอะ ดาวน่าจะครบแล้วนะ จริงๆไอตัว part เมื่อกี้เนี่ยผมก็จะ อีโวเหมือนกันเพราะมันใช้ในการเล่นด่านมด นี่ เต้นด้วยเสียดายอ่ะผมเล่นตอน skin ของมิ กุไม่ทันใช่ไหมน้องชื่ออะไรนะมิคุมิกุสักอย่างมิกุแหละมิคุมันแฝดห้า โอเค น่ารักนะเออเป็นน่าจะเป็น VTuber ในชีวิตจริงถ้าจะไม่ผิด อ๋อใช่แล้วก็โจโซด้วย คือโจโซเนี่ยผมคิดว่าจะอีโวเพราะเป็นตัวตัดเลือดเดียวในทีมแถมขั้นสุดท้ายตีฟูด้วยอาจจะเก่ง แต่ถามว่าได้อีโวไหมก็ไม่ แต่ตัวเนี้ยได้อีโวแน่ครับในอนาคตตอนลงตอนจะลงมดผมอีโวแน่นอน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ยังมีอีกไอ้นี่ หลายตัวละครต้องอีโวครับจะต้องหาเซเบอร์มาเข้าทีมอีกเพื่อหาเซเบอร์ดำในจะเป็นเลนเซอร์ที่ต้องหาในอนาคตอีกเก็บดาวไว้สักหน่อยดีกว่า ในที่สุด ผมก็เจอแลนเซอร์กลางตู้สักที โห เป็นการสุ่มที่แบบแหลกมาก เน็ตไม่ค่อยดีครับ ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจ แต่ตอนนี้ในแลนเซอร์จะรอพี่การันตีจริงๆเหรอ คือเพชรก็ไม่ได้มีเยอะนะแลนเซอร์นะ อ่ะการันตีก็ได้ แต่ขอไม่หลุด rate อะ ขอไม่มาเป็นไอตัวขวา ไม่รู้จักชื่อด้วย มาจากไหนเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้าเลยฮะ อนิเมะอื่นก็แทบไม่มี มาจากไหนในเกนชินเหรอไม่น่าใช่ แต่อิจิโกะเนี่ยพูดว่าเอออิจิโกะมันเก่ง ถ้าหาไว้ได้ก็ดี โอเคได้ละ เอ่ออิจิโกะเก็บดีไหม แต่เพชรน้อย เหลือหมื่นเจ็ดอย่าเลยดีกว่า เดี๋ยวไม่ได้ ไหนขอดูของ อีโว หน่อยสิ อู้โหใช้เยอะเหมือนกันนะน่ะ มันเป็นเล่นไป ขาดเยอะด้วย โอ้ดาบให้ยังไงว่าดาบเนี่ย น่าจะด่านปะ ดาบเลนเซอร์น่าจะจากด่าน เดี๋ยวต้องไปดูว่าด่านไหน แต่ไม่น่ามีในคราฟมั้ง ในคราฟมีในของเซเบอร์อืม โอเค งั้นผมขอตัวไปหาของ Evo Lancer แป๊บนึงแล้วกัน ตัดมาตอนมีของ Evo เลยเนาะ อืม จะได้ไม่เสียเวลาด้วย เพราะคลิปมันก็เริ่มนานละ สักหน่อย มันได้ใช้เยอะแล้วครับ Lancer น่ะ ผมมีแผนจะใช้แทน เอ่อ โอ้ จะพูดวิตัวละ เบจิต้า ใช่ หาตัดได้มันหน่อยก็ไม่แย่ โอ้ โอ้ สวย ตรงนี้บ้างดิ เออ ไม่ใช่ออกแต่อะไรก็ไม่รู้ นี่เอล้วนเลย เศร้า แต่ไหนๆก็จะไอ้นี่ละ ผมว่าอีกสักตัวดีกว่า มัน มันไม่ได้อะ คือมีเพชรในมือไม่ได้ มันคันมือมันจะกดอะ เออ เผื่อ เผื่ออิจิโกะจะออกเร็ว อืม ไปเลย โอ้ โอเค ออกแล้วครับ โอเค จบ กูสุ่มต่อทำไมวะตอนนั้นอะ ไม่จำไม่ได้ครับว่าผมสุ่มต่อทำไม อ๋อ สุ่มเอาแลนเซอร์มาอัพดาวเพิ่ม อ๋อ โอเค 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 จำได้ละ ซึ่งก็ เอ่อ เป็นการตัดสินใจที่โง่มาก ใช่ โง่แบบโง่เลยอ่ะ กูควรเก็บเพชรไว้ให้เซเบอร์จริงๆตอนนั้นอ่ะ เนี่ย กว่าจะรู้ตัวก็หมดไปน่าจะประมาณสี่ห้าพัน มึงโง่จังวะตอนนั้นอ่ะ อืม อ๋อ สุ่มเอาทองมาแลกดาว อ๋อ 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 โอ้ย กูฉลาดนี่หว่า ด่าตัวเองตั้งนาน ผมลืมครับเพราะมันอัดนานมากแล้วคลิปเนี้ยเป็นคลิปดอง อัดตั้งแต่ยังไม่อัปเดตอ่ะ ตอนนี้ใกล้จะอัปเดตไอ้นี่ละ ห้าจุดศูนย์ละ ตอนที่อัดอยู่อันนั้นคือ สี่จุดศูนย์ อยู่เลยอะ แหม ช่วงนี้เราก็ขัดสนตังค์ซะด้วยเนาะ อืม ขายๆไป คือจริงๆผมไอ้นี่นะ อยากจะตั้งขายพวกตัวละครที่แบบเนี่ย rare epic legend ที่แบบมันมี buff ติดมาขี้เกียจมานั่งขายเอง แต่เพื่อนบอกว่าเอออย่าเลย เพราะถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย มันอาจจะมีตัวละครบางตัวที่อาจจะได้ใช้ ที่แบบเอ่อระดับกากๆที่ได้ใช้อ่ะมันมีนะท่านผู้ชมคอโคไดตัว slow อะไรพวกมันเนี่ยเออมันได้ใช้ครับ อีโวยากซะด้วยแหมของอันนี้น่าจะหาจากเลนสเตทไอเขามันอะเพราะฉะนั้นอย่าหวังเลยว่ากูจะอีโวมึงเร็วๆนี้ไม่มีทาง ส่วนแลนเซอร์รอหน่อยนะลูก เดี๋ยวพ่อแม่ของอีโวมาให้ ไปละ ขาดเยอะเกินอะน่าจะได้อยู่แหละ อ่ะ ได้โลมานิดหน่อย ลองให้แลนเซอร์สักหน่อยสิยี่สิบห้าลิโล อยากได้เดดไออ่ะ หรือไม่ก็ระยะก็ได้ โอ้โห อีกแล้ว Ethereal อีกแล้ว ผมมันไม่ชอบ Ethereal เลย คือ buff มันกากหลายคนอ่านว่ามันเก่งนะ อุ้ยบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่น เอ่อ cooldown ยี่สิบ range อีกห้าแต่ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ แต่นั่น cri cri บวก damage ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ แต่ถึงจะเป็นโอกาสก็แต่สี่สิบห้าสามสิบห้าก็เยอะนะ ผมอ่ะชอบ cri มากที่สุด เอ้ยไม่ใช่ดิ Monarch มากที่สุด รองมาจะเป็น cri แต่ Monarch มันเกิน เกินเอื้อมไปหน่อย ใช่ เกินหวังเกินฝันนะเออประมาณนั้น แต่ Ethereal มึงมึงไป Monarch ให้กูไม่ได้ มึงขึ้นมาข้างบนก็ Deadeye อ่ะ ข้างล่างมึงก็ Monarch แต่มึงให้กูตรงกลางอ่ะสองตัวแล้วนะ เซเบอร์คงไม่ได้อี buff หาอีกตัวหรอก ใช่ไหม และแล้วเซเบอร์ก็เข้าตู้ตรึดตูดตูดตัวการันตีไหมแม่จะพอการันตีไหมเพชรเนี่ยเรียบร้อยไม่พอการันตีขาดนิดเดียวจริงๆอ่าโอเค ไปหาเพชรเพิ่มกัน การันตีมาต้องเป็นเซเบอร์แล้วแหละ ถ้าการันตีมาแล้วยังหลุด rate ก็ ก็ใจร้ายเกินอ่ะเกม อืมอ่ะ มา โอ้โห ม่วงเยอะนะอืม แต่ การันตีจริงๆโอเคไม่หลุดเลทขอบคุณ ขอบคุณเกมอย่างน้อยก็ยังปราณีอยู่บ้าง ถ้าหลุดเลทมาคือแบบโอ้โหมีเศร้าอ่ะจริงๆแต่ต้องอีโวเซเบอร์ด้วยไว้นะ อี พี นี้มันยาวเกินไปแล้วอะเซเบอร์ไม่น่าจะอีโวใน อี พี นี้น่าจะต้องอีกรอ อี พี หน้าเพราะมันยาวไปแล้วครับ แลนเซอร์ยังไม่อีโวเลยตอนนี้เนี่ย มา สักหน่อย อยากได้ buff ลุงอะที่ไม่ใช่อิเทเรียลอะไม่ใช่โซล่าด้วยขอ buff ลุงอะ เดดไอโมนาด หวังมากไปเปล่า เฮีย เดี๋ยวว่า buff ลุงไหน buff ทองยังไม่เห็นเลยตอนนี้เนี่ย อ่ะยายเซิร์ฟมาละ คืออย่างน้อยอะระยะก็ได้ เออโอเคพอเลิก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 เสียเยอะจริงๆเลยตัวอื่นนี่แบบ นิดเดียวได้ buff ลุงอะตัวเชี่ยนี่คือแบบโอ้โหแดกกูเยอะเกิน โอเคครับ กลับมาแล้ว ตอนนี้นะผมได้ไปฟาร์มดาวสำหรับการ อีโว เจ้าแลนเซอร์เรียบร้อยแล้วนี่ แล้วก็ได้ของ อีโว มาแล้วด้วย ของ อีโว เนี่ย drop ไม่ยากครับที่นานจริงเนี่ยจะเป็นดาวเพราะว่ามันใช้ เอฟ เค หลายตาเนาะ แต่ก็หามาจนครบได้เวลาครับ ทองจะพอไหมเนี่ยแอบกังวลนั่นนะ ส่วนเซเบอร์เนี่ยไว้ อี พี หน้านะท่านผู้ชมผม อีโว แล้วแหละเซเบอร์มันต้องไปใช้หาเซเบอร์ดำเพื่อเพิ่มโอกาส drop จริงๆใช้แค่ดาบเซเบอร์ก็ได้แล้วแหละแต่ว่าถ้ามีเซเบอร์ปกติด้วยเนี่ยเอาไปวางมันจะเพิ่ม จากสามเอ้ยหนึ่งในสามเป็น ฮะ เดี๋ยว อ่าใช่ใช่โอกาสได้เนี่ย จากประมาณสามตัวก็เพิ่มมาเป็นหกตัวโอกาสได้ก็จะมากขึ้นอืม ขาดดาวเขียวนิดหน่อยโอเค เดี๋ยวไปไอ้นี่เอาก็ได้ ซื้อที่ร้านค้าเอาก็ได้เนาะมันรีแล้วแหละ โอเคเรียบร้อยมีอะไรต้องซื้ออีกไหม ไม่มีเนาะตังหมดแล้วจนแล้ว เดี๋ยวนะอีโวมใช้ตังค์ปะวะ กลับมาแล้วเมื่อกี้ไปหาตังค์เพิ่มมานิดหน่อยเพราะว่ามันใช้ตังค์ในการอีโวตังค์ไม่พอ นี่ กว่าของจะครบเอโคตรนาน อืมโคตรเท่ ถ้ามี cosmetic น่าจะเท่ดีถ้ายืนมันเฟี้ยวอะถือหอกด้วย ในที่สุดเราก็ได้ตัวแบกต้นเกมตัวใหม่แทนเปจิต้าสักทีเปจิต้ามันมีข้อเสียตรงที่มันถ้าวางถ้ามีตัวอื่นอยู่ในวงมันจะตีไอ้นี่ เอ่อค่อนข้างช้าครับประมาณหกวิถ้าไม่มีเนี่ยมันตีประมาณห้าวิประมาณนั้น สี่จุดเก้า ประมาณห้าวิอืมค่อนข้างดีเลย แต่ตัวนี้เนี่ย เอ่อ มันตีเร็วมาก สามวิ damage สามพัน วงมันแคบหน่อย แต่มันดีกว่า โอเค ได้ S สวย ดีกว่า A อะ พร้อม Evo เลยตอนนี้เนี่ยเซเบอร์ของเรา แต่คงไม่ใช่ อี พี นี้ ไหนไหนแลนเซอร์ ขอเพิ่มเวลให้หน่อยสิ น่าจะพอเวลหกสิบอยู่นะท่านผู้ชม โหเกินเลยแหละ ไม่ใช่แค่พอ เกิน ใส่นี่ไปแทน โอเค หกสิบ พร้อมใช้งานเลย buff Ethereal อย่าอย่าได้เด็ดอายอ่ะ แต่ไม่กล้ารีครับ ถ้า buff รุ้งอะผมไม่กล้ารี แต่ถ้า buff ทองอ่ะกล้ารีอยู่ นอกจากจะมี reroll เหลือเยอะๆ ส่วนเซเบอร์ก็หกสิบได้อยู่ อี พี หน้า ผมจะเปิดมาพร้อมกับมีปูยามาโมโตะในกระเป๋าเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะท่านผู้ชม ผมจะไป เอ เอฟ เค กับเพื่อนคืนนี้เลย อาจจะประมาณสักวันไม่ถ้าดงเกินหน่อยก็สองวัน ประมาณร้อยสองร้อยตาน่าจะได้ละปู อืม คิดในแง่ร้ายที่สุด ส่วนหาปูได้ผมจะหาเซเบอร์ดำใน อี พี หน้าด้วยเลย เพราะว่าไอ้นี่มันมาพอดี เอ่อ raid เหรอ บอสอีเวนต์ใช่ บอสอีเวนต์เซเบอร์มาพอดีตอนนี้ ก็น่าจะหาเซเบอร์ดำใน อี พี หน้าเลย แล้วก็จบ อี พี หน้าด้วยกันได้เซเบอร์ดำ คงไม่ได้ อีโวหรอกเซเบอร์ดำ เพราะว่ามันไม่ได้เก่งถึงขั้นได้ใช้งานจริงๆอ่ะอ่ะมันเก่งแหละ แต่ผมไม่ได้มีแผนจะใช้งานตอนนี้ ต้องรออนาคต โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โคตรนานเลย อี พี นี้เกือบยี่สิบนาทีได้อ่ะ อ่าอ่าอ่าแถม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  ไหนๆก็ไอ้นี่ละ ได้เซเบอร์มาละ จะไม่ อีโวก็เสียดาย อีโวเลยแล้วกัน คือจริงๆผมมีแผนว่าจะเอาเซเบอร์ไปอยู่ใน อี พี หน้า แต่แบบเออ ในใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี สำหรับการ อีโวตัวละครแล้ว ก็ยัดเซเบอร์มาเลยแล้วกัน ถึงคลิปจะยาวก็ไม่เป็นไร มันยาวอยู่แล้วแหละ เพิ่มมาอีกสักนาทีสองนาทีไม่เป็นไรหรอก อี พี หน้าเปิดมาเนี่ยก็จะมีปู่เลย ตามด้วยไปหาเซเบอร์ดำกับเพื่อนเลย ก็มีแค่นั้นเลย อี พี หน้า ซึ่งต้องมารอลุ้นว่าเออเซเบอร์ดำเนี่ยเราจะได้อีกกี่ตากว่ามันจะออก เพราะบางคนบอกว่าเออมันออกค่อนข้างยาก แถมที่สำคัญคือมันต้องใช้อันนี้ด้วยดาบ อีโว ของเซเบอร์อีกอันนึง ก็ต้องน่าจะต้องไป craft มาแหละ คิดว่านะ โอเค เซเบอร์ เซเบอร์ เกือบกดอูซุยแล้วเมื่อกี้ เอโวเลย โคตรเจ๋ง แต่ถ้า buff โมนาดจะเจ๋งกว่านี้นะเกม ได้ยินไหมครับ อืม ถ้าได้โมนาดผมจะรักเกมนี้มากเลยครับ อือฮึโอเค โอเค เรียบร้อย น่าจะไม่มีตัวไหนต้อง อีโวแล้วนะ ตอนนี้ เซเบอร์ก็ อีโวเรียบร้อยครับ งั้นก็ต้องจบ อี พี นี้จริงๆแล้วแหละ เออ มันนานเกินไปแล้ว อี พี เนี้ย ยี่สิบกว่านาทีแล้ว โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อี พี หน้าเดี๋ยวค่อยมาครับ ดาบเซเบอร์อีกอันหนึ่งเพื่อไปลงไอ้นี่เนาะ เซเบอร์ดำ